สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันศุกร์ดวงรายสัปดาห์ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ สัญลักษณ์ของไพ่โดยรวมถือว่าดีค่ะ แต่คนวันศุกร์ก็รับบทนางแบกรับภาระนางแบกรับความรับผิดชอบนะ จริงๆคนวันศุกร์เห็นแก่ตัวบ้างก็ได้ ลอยตัวเหนือดราม่ากินเที่ยวใช้ชีวิตให้มีความสุข กูจะเที่ยว กูจะมีความสุข กูจะสำราญ กูจะเบิกบาน กูจะกินเหล้า กูจะเมา อย่างเงี้ยบ้างก็ได้ ทำไมอ่ะ ทำไม ฮะ กลัวคนอื่นจะอยู่ไม่ได้หรอ ให้คนอื่นเขาทำบ้าง แบ่งเบาภาระช่วยกัน จำไว้นะ ถ้าเรารวบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่เราหมดตายหาก่อนพอดีสิ คนเราตายวันตายพรุ่งไม่รู้ แต่วันนี้หนูต้องมีความสุขนะคะลูก เข้าใจไหมคะ ความรับผิดชอบเยอะไม่เป็นไร แต่อย่ารับผิดชอบอยู่คนเดียว งานบ้านงานเรือนนะ หน้าที่การงานความรับผิดชอบธุรกิจกิจการปริมาณงาน ลูกน้องบริวารกระจายงานด้วยนะคะ แบ่งงานกันทำค่ะ แล้วถ้าแบ่งแล้วแล้วยังเหลือเยอะอยู่ หนูจัดตารางชีวิตดีๆค่ะลูก เด็กนักเรียนยังรู้จัดตารางสอนน่ะ เราเองก็ต้องรู้จักจัดลำดับความสำคัญ เพราะไม่งั้นเนี่ยทำอยู่คนเดียวก็เหนื่อยค่ะ แต่บางทีก็บ้าอำนาจไง คนวันศุกร์อ่ะ ฉันกล้าคิด ฉันกล้าตัดสินใจ ฉันเป็นผู้นำไม่ได้ค่ะ ฉันเป็นแม่ทัพ โอ้ย สำคัญตัวเองค่ะ เป็นบุคคลสำคัญ พอสำคัญปุ๊บก็เหนื่อยไง แล้วบางทีพอสำคัญมากอะ คนวันศุกร์อะ ลึกๆนะบ้าอำนาจนะ คิดเองตัดสินใจเองไม่ต้องช่วย ฉันทำเอง ใครไม่ทำฉันทำ โอ้ เหนื่อย ปวดหัวนะ เอาเป็นว่าลอยตัวเหนือดราม่าบ้างก็ได้ ส่วนใครจะตัดสินใจลงมือทำอะไรใหม่ๆการเดินทางไกล การไปต่างประเทศ การเข้าวงการบันเทิง การสอบแข่งขัน หรือการลองอะไรใหม่ๆก็ได้นะ สอบราชการ สอบบรรจุ สอบเปลี่ยนงาน สอบเลื่อนขั้น สอบเลื่อนตำแหน่งได้ ให้ร้องเพลงเล่นของสูง เสี่ยง แต่ก็น่าลองเห็นไหม ไม่กลัว กลัวตายที่ไหนแล้วเนี่ย ไปสิ ตกท่าผาตายฉันก็ไม่กลัว ขอให้ได้ลอง เพราะฉะนั้นเนี่ย สวัสดีและชื่นชมยินดีคนวันศุกร์ทำไปเถอะ แต่อย่าแบกรับภาระเยอะ เพราะว่ามันเหนื่อยอยู่แล้วแก ทุกวันนี้เงินแกมีใช้ไหม ฮะ ได้มาจ่ายไปนะ ข้อดีอ่ะ คนวันศุกร์อ่ะ หาเงินง่าย หาเงินเก่ง <sighs> บริหารจัดการการเงินเก่ง แต่เก็บเงินไม่อยู่ว่ะ เพราะมันไม่เหลือไง เพราะอะไรอ่ะ ภาระเยอะ ลูกหลานบริวาร สัตว์เลี้ยงพ่อแม่ รายจ่ายเยอะมาก จ่ายให้กับคนอื่น แต่ไม่เคยให้ความสุขตัวเอง อาจารย์ถึงบอกไง การเงินไม่แย่นะ เหนื่อยจริง ตึงจริง แต่บริหารจัดการได้ มีสภาพคล่อง กิน เที่ยว เมา เราควรให้ความสุขกับตัวเองบ้างนะคะ เลขเด่นเลขมงคลคือ หนึ่งศูนย์สี่ นะ หนึ่งศูนย์สี่ เลขแถวแถวโต๊ะทำงานนะ ดูข้างๆ มีเลขอะไร หรือบางคนได้เลขจากการทำงาน จากการเดินทางด้วยก็มีนะ ตั๋วรถ ตั๋วรถ ตั๋วรถไฟ ตั๋วเครื่องบิน อย่างเงี้ยได้ เก็บเงินไม่อยู่ก็เอาอันนี้ไปบูชานะ คนวันศุกร์นะ ไม่ได้บอกว่าบูชาแล้วรวย แต่บูชาแล้วช่วยให้เราเนี่ยมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย เก็บเงินไม่อยู่บูชาได้เลย ความรักไม่ดีก็บูชาได้ ไม่มีใครรักก็บูชาได้ รวมไปถึงผู้ใหญ่เจ้านายเมตตาเอ็นดู ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรี แล้วอาจารย์จะบอกว่าแถมธูปปลดหนี้ให้ด้วย หนึ่ง แท่ง แคปหน้าจอแล้วทักมา สองร้อยสามสิบเก้า บาท เท่านั้นไม่มีเก็บปลายทาง ความรักคนโสดสบายสบาย อยากกินอยากเที่ยวอยากไปไหนอยากใช้ชีวิต ใช้ให้มีความสุข แต่อาจจะมีคนเก่าๆ มันไปไหนไม่รอด มันต้องกลับมาหาคุณ มันจะสมสารกลับมาหาคุณ เพราะฉะนั้นเลือกเอา คนเราอ่ะเป็นกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำนะ อาจารย์บอกคนวันศุกร์แค่นี้ จะกลับไปกินน้ำพริกถ้วยเก่าก็คิดดูดีๆนะจ๊ะ ส่วนเรื่องของคนมีคู่ อย่าบ้า ไม่ใช่เป็นบ้าเป็นประสาทนะ อย่าบ้างาน ยังพูดไม่จบแหม อย่าบ้างานมากเกินไป พยายามมีเวลาให้กันบ้างงานเหนื่อยงานหนักหักโหมยังไงก็อย่าลืมดูแลใส่ใจแฟน อย่าลืมดูแลใส่ใจคนรักนะคะ จงเป็น อ่า พื้นที่ปลอดภัยของกันและกัน พากันไปกินข้าวนอกบ้าน พากันไปเที่ยว พากันไปดื่มไปดริงก์อย่างเงี้ย หาความสุขหาความสำราญให้กับชีวิตคู่บ้าง อะไรที่มันตึงเกินไปอาจารย์ว่ามันไม่ดีหรอกนะ มันจะไม่ส่งผลดีเลย แล้วถ้าเขานอกใจอ่ะ อย่าหาว่าอาจารย์ไม่เตือนนะ เพราะคุณไม่มีเวลาให้เขา อันนี้ต้องบอกกันตรงๆ สุขภาพ หนึ่ง ออฟฟิศซินโดรม ปวดบ่า ปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดต้นคอ สอง ความดันและเส้นเลือดในสมอง ช่วงนี้ระวังนะ ไมเกรนกับเส้นเลือดในสมองนี่น่ากลัว กับอีกอันนึงคือความซุ่มซ่าม ขาเข่าเท้าเล็บ จะเจ็บ จะอักเสบ จะเตะ จะชน จะฉีก ต้องระวัง ปล่อยปลา ไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยนก เสริมดวง ขอพรรัชกาลที่ห้า พระปิยมหาราช เสริมดวงเป็นที่รัก อาจารย์ถึงบอกไง รักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้ ไหว้ขอพรรัชกาลที่ห้า และบูชานาคบาท เสริมเรื่องการเงิน เสริมความรัก เสริมเมตตา ใครจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ ทักแชทมานะคะ อาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซีค่ะ สวัสดีค่ะ